ซ้าย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่รบกวนมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดี ที่ 3 มีนาคม 2565 สนามมวยราชดำเนินสเตเดียมครับ ช่วงที่ 2 เป็นหน้าที่ของยอดธงสจ.โต้งปราจีนครับ123 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับข้ามศึกข้ามสายมาครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ หรือว่า6-4 เอี่ยวสิทธิ์เซียนแอครับโอ้โห คู่นี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ123 ปอนด์เท่ากันครับ คู่เอกนำรายการช่วงที่2ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับน็อกยก3ออโต้เมืองผาภูมิแล้วก็มาชนะโล่เงิน หนุ่มบางกะดีขณะที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับฟอร์มหลังชนะปันเทพบีเคเขาใหญ่ แล้วมาแพ้ยกมรกตวอสังประภัย กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ
ให้ท้าปิดเกมไหวชีวิตนะครับ
ความได้เปรียบของชกอยู่ที่เสมอน้ำเงินครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวา ฝีมือสไตล์คล้ายๆกันครับแต่ว่า ทางมวยคนละทางครับ แข้งซ้ายยาวๆของยอดธงก็ ดูว่าน่าเกรงขามครับแต่ว่าฝีมือไอคิวสมองมวยของซุปเปอร์เล็กก็ดูไม่เป็นรองครับมาดูครับว่า วันนี้ครับใครจะได้รับชัยชนะ ได้รับการชูมือไป
นายใหญ่สมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซ้อเอ๋เมืองนนท์ครับที่มอบ ในค่ายจิตเมืองนนท์นี่มาร่วมทำการแข่งขันที่ศึกเพชรยินดีครับวันนี้เราได้ดูมวยแปลกๆหลายต่อหลายคู่เลยครับ
ขยับ แข้งซ้ายยาวๆของยอดธงครับผม
ของฟรีไม่มี
น่าติดตามครับคู่เอกนำรายการ ขยับ จังหวะสาดแข้งใส่กันครับล้มลงไปครับจังหวะสุดท้ายของซุปเปอร์เล็ก
ครึ่งนาทีนะครับของยกที่สอง พยายามจะขยับเข้าหา
แข้งซ้าย พยายามวางซ้ายยาวๆครับ
แล้วก็มีแข้งมาอาวุธหนักเลยนะครับ ซ้ายกับขวานะครับชอบแบบไหนครับ
โยกเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กพยายามจะเดินเจาะเปิดเกมเข้าหา
กันใกล้ๆครับ คู่นี้ก็ไม่มีใครอยากจะเพลี่ยงพล้ำนะครับคือมันต้องเน้นก่อน
แข้งซ้าย
นี่มาโดนลงโทษ
ช่วงปลายยกที่2ครับ
จังหวะตั้งรับเก่งมาก
สไตล์การชกนี่อาจจะไม่ ถึงใจใครเท่าไหร่เพราะว่าทั้งคู่นี่เป็นมวยสไตล์ตั้งรับจังหวะ2ครับหมดยกที่2ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่11-8มาดูครับยกนี้ยอดธงจะแก้เกมออกอาวุธไหนมาสู้กับ ซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์ แข้งซ้ายยาวๆ ตับขวาที่ ยาวๆของซุปเปอร์เล็กครับ แข้งซ้ายไม่ถึง
สีหน้าทั้งคู่นี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ขยับโยกเข้าไปพยายามจะเจาะวางแข้งขวา
เปิดหัวมาเราได้เห็นการเตะน้ำกระจายแล้วนะครับซ้ายของยอดธงครับซุปเปอร์เล็กก็ทำไม่ได้
พยายามจะ กระแทกหัวหน้านำทางเข้าไปก่อนแล้วก็วางแข้งขวาสาดยาวๆนำทางเข้าไปครับซุปเปอร์เล็ก แข้งซ้ายของยอดธงพอได้ครับจังหวะนี้ถีบซ้ายเบรกไว้ที่
ดีที่ทั้งคู่ยัง ตัวได้นะครับ ยังยกมาบังยังทันนะครับแต่ที่ปั๊มเอาไม่อยู่ครับ
ครับซ้ายเริ่ม ฉายให้เห็นเหมือนกันครับทางด้าน ยอดธง นี่ครับซ้ายยาวๆขยับโอ้ เดินเข้าไปโดนเกี่ยวล้มหัวทิ่มหัวต่ำครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ยอดธงยังนิ่งอยู่ครับวางแข้งซ้าย แข้งซ้าย สาดสกัดการเดินของซุปเปอร์เล็กแต่ว่าซุปเปอร์เล็กเองก็ยังไม่สนใจครับพยายามจะเดินเจาะหาเหลี่ยมหาทางเข้าไปครับ
จังหวะกันที่แบบไม่มีใครยอมใครครับ
จับในไล่แขนกดแขน ยังตีกันไม่ถนัดยังตีกันไม่ได้กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โห ว่า ยอดธงนี่ ดูการได้เปรียบนะครับถึงขนาดนี้ตีซ้ายนี่แม่นเหลือเกินเตะเข้าไปนี่เข้าทุกดอกนะครับต้องมาดูว่าซุปเปอร์เล็กขวาจัดๆนี่ต้องพยายามเบียดเข้าหาแล้ว
แข้งซ้ายยาวๆของยอดธง
วงในครับวงใน ยอดธงพยายามจะเด้งตีเข่าครับทางด้านซุปเปอร์เล็กครับ ตอนนี้ วงในก็มีเหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็ก ได้ครับขยับ เล็งก่อนครับ
ซ้ายยาวๆของยอดธงครับ แต่ว่าซุปเปอร์เล็กเองยังไม่สนใจครับขยับเดินต่อ พยายามจะโยกเข้าไปขยับ แข้งซ้ายมา โอ้ยโดนขวาถึงกับเอียงเหมือนกันครับทางด้านยอดธงพยายามจะบิดจะตุกมาเด้งเข่าซ้ายมา ซุปเปอร์เล็กเด้งเข่าซ้ายคืนไปเหมือนกันครับเอาละครับช่วงปลายยกที่3ครับหมดยกครับจะพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อกันบนยกที่4ครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบ อยู่ที่มุมแดงครับข้ามฝั่งมาได้เปรียบอยู่3ช่วงตัว เป็นงานยากของซุปเปอร์เล็กนะครับ ต้องไล่จับในปั๊มตีครับ แข้งขวามาโอ้ยแข้งขวานี่พอได้ครับซุปเปอร์เล็ก จับในเสียบเข่าขวาไล่แขนพยายามจะจับในตีได้ไหม เด้งเข่าขวามาพอได้ครับจังหวะนี้พยายามจะโยกเข้าไปครับขยับแข้งซ้ายยอดธงแข้งซ้ายแกเตะเนียนเหลือเกินครับขณะที่ซุปเปอร์เล็กครับก็ยังพยายามจะปั้มในจับตีครับ ดูว่าในกับนอกกันซะแล้วครับคู่นี้ วงในนี่เป็นของซุปเปอร์เล็กชัดเจนครับแต่ว่าวงนอก ยอดธงก็ทำได้ดีครับดูครับโอ้ขึ้นคอขยมได้ครับเริ่มได้เสียงเชียร์มาบ้างครับซุปเปอร์เล็ก แข้งซ้าย เกี่ยวไม่ลงครับขวางเสียบเข่าซ้ายมาตีได้ไหมขยม เสียบเข่าขวาครับอาราบิดกระตุกหักตีได้เด้งเข่าซ้ายโอ้โห เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ขยับโยกหาจังหวะกันอยู่ครับทั้งคู่ขยับ แข้งขวาแข้งซ้ายยังไม่ถึงครับ ขยับเสียบตีได้ไหมครับขึ้นคอซุปเปอร์เล็กยัดเข่าซ้ายโอ้ย เริ่มชำเลืองมองทีมงานแล้วครับนี่ครับยอดธงวางแข้งซ้ายแข้งขวาซุปเปอร์เล็กคืนมาแล้วก็เตะซ้ายครับ ขยับยัดเข่าขวาบิดหักเสียบเข่าขวา ยัดเข่าซ้ายครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กมาเอาละครับ เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับซุปเปอร์เล็ก ช่วงนาทีสุดท้ายของยกที่ 4ครับโยกเข้าไป แข้งขวาพอได้แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าชัดเจนเท่าไหร่ครับ เสียบโอ้ ยัดเข่าขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก เกมเริ่มจะมองไม่ออกครับว่าจะไปในทิศทางไหนครับดูครับ ขยับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กพอได้ครับจังหวะนี้ ขยับแข้งซ้ายโอ้ย20 วินาทีสุดท้าย โต้ขวาโอ้ยเกี่ยวแล้วโต้กันหนักๆแรงๆทั้งสิ้นครับ ขยับโยก ว่าสุดท้ายแข้งสุดท้ายจะเป็นของใครครับช็อตนี้แข้งซ้ายแลกกันครับโอ้ ขยับขยับแข้งขวาครับโอ้แข้งขวาโอ้ หมดยกที่ 4ครับโอ้แต่ตามมาต่อ3 ทีที่เหลือครับโอ้เบียดเหลือเกินครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับโอ้ เบียดจริงๆครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบยังอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่5ช่วงตัวแต่ว่าบรรยากาศในสนามนี่ดุเดือดเหลือเกินครับโอ้เอาละครับ ขยับโยกเข้าไปครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ขยับ ใครพลาดแข้งเดียวตีนเดียวในมีสิทธิ์ถึงแพ้ชนะได้ทันทีครับ โอ้จังหวะสุดท้ายอย่าลืมไปลง นี่ครับโอ้เสียบเข่าซ้ายเอาละครับ ทีมงานยังสั่งให้เดินอยู่ครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กอยู่ข้างล่างเวที แข้งขวา แข้งซ้ายแลกกันคนละทีครับ จิ้มหมัดโอ้จิ้มหมัดโอ้จับใน ตีได้ไหมเด้งเข่าขวา โอ้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้เลิกเลยครับว่า ชิงดำเจอแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ
ไม่สน ดูว่าจะตั้งอกตั้งใจนะครับตอนนี้ ตั้งรับแล้วครับตอนนี้
บรรยากาศในเวทีนี่เงียบทันทีครับจังหวะล้มสุดท้ายของซุปเปอร์เล็ก ถือว่าสู้กันได้สนุกดุเดือดครับคู่นี้ครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ ภาคเดียวไม่พอแน่นอนครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการจุมพลอินทยศครับรวบรวมคะแนนแล้วหันไปชูมือให้ยอดธงสจ.โต้งปราจีนครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตรเมืองนนท์ไปแบบสนุกสุดมันครับ